ปลวก บ้านที่ชั้นสองเป็นไม้ บอกเลยว่าเป็นจุดโปรดของปลวกเลยค่ะ วันนี้ทีม Bug Expert เข้าไปตรวจเช็คบ้านลูกค้าที่จตุจักร จากการตรวจเช็คอย่างละเอียด พบว่าปลวกขึ้นหลายจุดเลยค่ะ พบปลวกในห้องน้ำซึ่งเป็นจุดที่มีความชื้นสูง ปลวกขึ้นบันไดทางขึ้นชั้นสอง และยังพบปลวกบนห้องชั้นสองที่เป็นโครงสร้างไม้ แบบนี้ถ้าปล่อยไว้นานๆ มีผลต่อโครงสร้างบ้านแน่นอนค่ะ ทีมงานเลยดำเนินการทันที ติดตั้งกล่องเหยื่อกำจัดปลวกวางตามจุดที่พบปลวกและเส้นทางเดินของปลวก เหยื่อของเราปลอดภัย ไม่เป็นอันตรายต่อคนและสัตว์เลี้ยง ปลวกงานจะคาบเหยื่อกลับไปที่รังทำให้ปลวกในรังค่อยๆ ลดจำนวนลง และตายทั้งหมดในเวลาไม่นาน จากนั้นเพื่อป้องกันไม่ให้ปลวกจากภายนอก เดินเข้ามาซ้ำอีก ติดตั้งสถานีป้องกันปลวก การเดียนรอบบ้าน สร้างแนวป้องกันรอบตัวบ้าน ปลวกเข้ามาเมื่อไหร่ก็เรียบร้อยแน่นอนค่ะ และเพื่อให้ผลลัพธ์ชัวร์จริงๆ
ทีม Bug Expert
จะเข้าติดตามผลทุกๆ สิบห้า วัน
เช็คเหยื่อ เติมเหยื่อ และตรวจจุดเสี่ยงซ้ำอย่างละเอียด
บ้านไหนเป็นบ้านไม้หรือมีไม้เยอะ อย่ารอให้ปลวกลามหนักนะคะ ให้เราช่วยดูแลตั้งแต่เนิ่นๆดีกว่าค่ะ
โทร ศูนย์ แปด แปด เจ็ด แปด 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 สาม หก Line at bug แปด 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 บริการสำรวจฟรีกรุงเทพและปริมณฑล Bug Expert เหยื่อได้ผลจริง สถานีป้องกันจริง ปลวกหมดจริง
พวกมันเหลือร้ายทำลายบ้านเรือน แต่เราคือเพื่อนช่วยกันการมันให้สะเทือน